สวัสดีครับวันนี้ได้ยินเสียงชัดเจนทุกท่านนะครับโอเคผมปอนะครับพุสวัฒน์หานรงนะครับเป็นพีเซลนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ออโต d เล็กนะครับประจำอยู่ที่ซินเนกนะครับไทยแลนด์ครับเวอชันในวันนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของหัวข้อวัดนิวอินออโต้แคดนะครับสองสสองห้านะครับว่าในเวอร์ชั่นปัจจุบันตอนนี้นะครับมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับจากเวอร์ชันก่อนหน้าก่อนที่ ในต้นปีนี้ช่วงเดือนอเดือน3เดือน4นะครับจะมีอัปเดตท,ที่เป็นเวอร์ชันของมันยี่ออกมาอีกทีนึงนะครับตรงนี้ก็อาจจะมาทบทวนกันอีกที From the beginnings of CAD to the advent of cloud from introducing 3D to investing in AI Autodesk has been on a journey delivering innovative solutions that inspire designs, connect teams, and accelerate creativity. And that journey continues with the latest release of AutoCAD. We've been unlocking insights and saving you time with automations. And now with Autodesk AI, it's time to take these capabilities to a whole new level. Let's start with one that will help you work more efficiently and stay focused on creating quality designs SmartBlocks. SmartBlocks is a set of tools powered by machine learning technology that can quickly search for matching geometry to convert into blocks. Place and replace objects within your drawings. And scan for recognized objects to provide recommendations. Or Markup Assist, which simplifies the process of incorporating PDF or handwritten markups from collaborators, converting feedback from the original source to objects, and even using Autodesk AI to recommend and automate recognized actions within AutoCAD. There's also the built in Autodesk Assistant and My Insights, features that help you work effectively with valuable information. These updated AI capabilities, along with many enhancements to features like Hatch, Activity Insights, and integration for Esri's ArcGIS base maps, allow you as designers and drafters to work smarter and accomplish tasks with precision. And you can further enhance this collaborative experience by bridging design data across CAD and BIM software with Autodesk Docs, our cloud based common data environment, all while staying connected to one AutoCAD experience to share, review, and capture ideas on the go from anywhere on any device. Millions of users have put their trust in AutoCAD to power their creativity as they design and make amazing things day in and day out. And as good as it is, we feel like we're just getting started. Welcome to AutoCAD. AutoCAD นะครับเป็นซอฟต์แวร์ออกแบบเขาก็เขียนแบบที่ผู้ใช้นับล้านไว้วางใจนะครับก็อย่างที่ทุกท่านนะครับได้ได้ได้ดูวิดีโอนะครับเมื่อสร็จคู่นะครับก็ในปีนี้นะครับส่วนใหญ่เลยเขาก็จะเน้นไปที่ตัวตัว AI นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีการประสา่งานนะครับการนำประยุกต์ใช้ AI เพื่อเข้ามาช่วยในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับการในเรื่องของการ c o ล l a b o r a t i o n การทำงานร่วมกันนะครับ c c c e e ทติ้งคีไอ e t t v v t y นะครับหรือวคือเป็นการาพัฒนานะครับประยุกต์ใช้ประโยชน์จาก machine learning t เทคโนโลย y นะครับหรือว่า AI เนี่ยนะครับแล้วก็การปรับปรุงพวกพวก performance ต่างๆนะครับ <c oughs> เพื่อช่วยให้เราเนี่ยสามารถลดระยะเวลาแล้วก็โฟกัสไปกับการทำงนานของเราได้อย่างแม่นยำแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับโดยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย,ากการรย ex, นะครับจากการทดสอบโดย Autodesk นะครับก็เมื่อเปิดไฟล์ 2D ในสภาพแวดล้อมเดียวกันนะครับพบว่า ออโต้แคทที่เป็นเวอร์ชัน2025นสามารถเปิดไฟล์ 2D นะครับได้เร็วกว่าออโต้แคทที่เป็นเวอร์ชัน2024เวอร์ชันก่อนนะครับโดยใช้ระยะเวลานะครับเร็วกว่า2เท่านะครับโอเคนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการสียเวลาเนาะอันนี้เดี๋ยวผมขอมาที่ตัวฟีเจอร์แรกเลยที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็เป็นตัวแค i อิน o v เมนต์นะครับก็คือเป็นการเขามีการเพิ่มเนี่ยโหมดใหม่สาหรับการวาดแคทขึ้นมา2โหมดด้วยกันนะครับก็คือโหมดตัวแอเรียและก็พาร์นะครับ โดยเราเนี่ยสามารถที่จะวาดตัวแฮตขึ้นมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีพื้นที่บอลรี่เหมือนกับเวอร์ชันก่อนๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับโอเคอย่างในเวอร์ชั่นก่อนๆที่เราคุ้นเคยกันนะครับการที่จะ,ะวาดแฮตไปเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องมีการวาดนะครับ ตัวแฮต่ยไว้อยู่ในบอลลูีต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆนะครับแล้วก็มักจะเกิดปัญหาในเรื่องของเส้นรั่วกันนะครับอาจจะแบบไม่ได้ใส่ตัวแ n นปไว้นะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทําให้เกิดปัญหานะครับในการวาดแฮตนะครับสำหรับในเวอร์ชั่นปัจจุบันเวอร์ชั่น2025นะครับตัวแฮตเองเนี่ยก็มีโหมดใหม่เพิ่มมาด้วยกันทั้งหมด2โหมดนะครับคือโหมด a r e รียแล้วก็โหมด p a ร์นะครับ ในตัวอย่างนะครับวิดีโอที่โชว์อยู่บนสไลด์ตอนนี้นะครับก็จะเป็นโหมดพาร์ทก็คือสามารถที่จะวาดนะครับเส้นทางให้กับตัวตัวแฮได้เลยนะครับสามารถกําหนดหรือตั้งค่าต่างๆได้นะครับและษณะการวาดจะคล้ายๆกับโพลีไลท์ที่มีความหนานะครับสามารถแต่อาร์นะครับเพิ่มโค้งต่างๆก็ทําได้หมดเลยนะครับในส่วนของฟีเจอร์ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวสมาร์ทบ็อกนะครับตัวเกิดแอนคอนเวิร์ด นะครับฟีเจอร์นี้ก็จะช่วยเราเนี่ยสามารถค้นหานะครับตัวอ็อบเจกต์ต่างๆว,วัตถุนะครับที่อยู่ในดอยอิงของเราเนี่ยตามชื่อหรือว่าคุณสมบัติต่างๆที่ที่เราเลือกนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปค้นหาทีละอ็อบเจกต์แล้วก็สามารถที่จะแปลงนะครับอ็อบเจกต์หรือว่าวัตถุเหล่านั้นเนี่ยนะครับให้เป็นบล็อกใหม่หรือว่าแทนที่ด้วยด้วยบล็อกที่มีอยู่ของเราก็ได้นะครับโดยเราสามารถที่จะทํากับบล็อกหลายๆตัวนะครับทำกับตัวอ็อบเจกต์หลายๆตัวที่อยู่ในไฟนล์พร้อมกันได้เลย ตรงนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการปรับปรุมุงนะครับตัวบอกต่างๆได้ครับผมโอเคนะครับอย่างตัวอย่างในสไลย์นะครับตรงนี้ก็คือเขาจะมีะตัววัตถุนะครับมีอ็อบเจกต์อยู่ตัวหนึ่งที่เป็น ที่ไม่ใช่เป็นบล็อกนะครับก็คือเป็นเส้นปกติเลยนะครับเขามีการเอ่อสเล็กนะครับตัววัตถุนั้นนะครับโดยใช้คอมมานตัว B Convert นะครับหรือว่าตัวเอ่บอบล็อกคอนเว r ร์นะครับตรงนี้เขาก็จะมีการสเล็กในเรื่องของตัวบล็อกนะครับหรือวัตถุต่างๆนะครับที่มีเส้นสายนะครับลักษณะเดียวกันในดอกอินนั้นๆนะครับเขาจะมีการไฮไลท์ขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับเราก็สามารถแทนที่นะครับหรือว่าแปลงนะครับตัววัตถุเหล่านั้นให้เป็นบล็อกได้ในคอมมานดนี้ได้เลยนะครับโดยในตัวเออสมาร์ทบล็อกนะครับเ e ิร์ h แอนด์คอนเวเมือ่อคักคู่นี้นะครับก็มีทั้งใน AutoCAD v เวอร์ชั่นของ5แล้วก็ AutoCAD LT 2025นะครับแต่ว่าในตัว ตัวบล็อกมาตรฐานที่อยู่ในไลบรารีของโปรแกรมนะครับจะอยู่แค่ใน AutoCAD ของ2 0 2 5เท่านั้นนะครับผมโอเคฟีเจอร์ต่อมานะครับจะเป็นตัวสมาร์ทบ o ็อกนะครับตัวอ b อบเจกต TECTION นะครับตัวนี้ยังเป็นเทคพร v วิวอยู่นะครับยังไม่ใช่ตัวเต็มน,นะครับตรงนี้ก็คือมีการฟีเจอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นการใช้นะครับตัว AI เนี่ยในการตรวจจับตัวอ็อบเจกต์ต่างๆที่มีอยู่ในออร์ดดิงของเรา นะครับโดยเราเนี่ยสามารถที่จะระบุในเรื่องของลักษณะหรือว่าคุณสมบัติของออบเจกต์เหล่านั้นได้อย่างเช่นเป็นบล็อกเป็นเส้นเป็นวงกลมหรือว่ารูปทรงต่างๆนะครับก็จะช่วยการจัดการกับออบเจกต์ที่อยู่ในไฟล์นั้นๆเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเลือกออบเจกต์นะครับแต่ละตัวด้วยตัวเองเลยนะครับโดยฟีเจอร์นี้ก็จะถูกอินคูดเข้ามาอยู่ใน AutoCAD ที่เป็นเวอร์ชัน2025นะครับใน AutoCA d LT จะไม่มีครับผม อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของออพรีวิวและขษณะการใช้งานนะครับก็สำหรับตัวดีเทคนะครับตัวบล็อกดีเทคตัวนี้นะครับก็จริงๆจ,จะใช้งานร่วมกับตัวตัว Bconvert นะครับหรือว่า Smart Block ตัว Search and Convert เมื่อกคู่นะครับอย่างนี้เขามีการเล็กนะครับในเรื่องของเส้นสายต่างๆอ่ะสุดท้ายนะครับเขาก็จะ ดีไดเ t นะครับไปไปที่ได l รกของตัว Bconvert นะครับเมื่อเรามีการ b ี e ทคพวกวัตถุต่างๆขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนต่อมาก็จะเป็นอ u t โตเดต a นะครับแอสิแนนะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นเพิ่มเติมจากเวอร์ชันก่อนๆนะครับก็ตัวนี้เป็นระบบผู้ช่วยเสมือนนะครับที่มีการใช้ AI ไอในอ u t โตแคเนี่ยนะครับในการอาตอบคำถามให้ความช่วยเหลือหรือว่าให้คำแนะนำแก่ผู้ใช้งาน นะครับจากภายในโปรแกรมเลยนะครับโดยฟีเจอร์นี้ก็จะช่วยให้ผู้ใช้เองเนี่ยนะครับสามารถค้นหาคำตอบสำหรับคำถามที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆนะครับการใช้งานคำสั่งโน่นนั้นนี้นะครับก็สามารถยึดถัอในในส่วนของตัวเออร์โตเล็กแอสติแทนได้เลยนะครับโดยตัว a ออ o ์โตเล็กแอสติแทนเนี่ยนะครับจะมีให้ใช้งานสำหรับสำหรับในเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่น นะครับที่เป็น AutoCA d แก็ a ั t o c a คลแนะครับแล้วก็ในส่วนของของ Auto ์โคลเด็กอัลต s โคลแทนนะครับที่ใช้ AI นะครับก็จะมีให้ใช้งานเฉพาะในภาษาอังกฤษที่เป็น AutoCA d เท่านั้นนะครับ เอาตัเล็กแอสติแทนนะครับไอคอนจะอยู่ที่มุมขวามือนะครับข้างบนนะครับหลังแอคเค n t ของเรามันกดเข้ามาเขาก็เป็นในลักษณะของของเป็นแชทบอสนะครับตรงนี้ก็คือเราสาม,มารถที่จะสอ,อบถามนะครับข้อมูลการใช้งานหรือว่าคำถามต่างเนี่ยนะครับผ่านทางช่องแชทต,ตรงนี้ได้เลยนะครับ,บระบบเองก็จะมีการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ให้คำตอบกับเรานะครับในส่วนที่เราถามไป แล้วก็ในส่วนที่มี Autodesk AI นะครับก็เราสามารถที่จะคอนแทคเปิดเคสนะครับกับทางซัพพอร์ตของ a ูง o u t s k นะครับได้จากตัว Autodesk a s s i s t a n t ตรงนี้ได้เลยนะครับจากภายในโปรแกรมตรงนี้จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานสะดวกให้มากิ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องสลับหน้าจอไปที่ตัวตัวพอท่อของา วนต่อมาจะเป็นในส่วนของคอนเ e c ปต์ดีไซน์พเียนนะครับหรือก,ก็คือการม,มอบประสบการณ์การทำงานร่วมกันนะครับใน AutoCAD ได้จากทุกทุกที่นะครับในส่วนนี้เนี่ย a u t o c a d เองเนี่ยเขาก็สามารถใช้งานอยู่บน e v i ว e ได้ทั้งหมดสามประเภทด้วยกันเนาะแต่มีเป็น AutoCAD d e s k t o p AutoCAD Mobile AutoCAD Web นะครับในปัจจุบันโดย AutoCAD d e ดสก์็เนี่ยนะครับก็คือเป็น AutoCAD ที่เราติดตั้งอยู่บนบน p c บนโน้ตบุ๊กตามปกติของเรานี่แหละ นะครับรองรับทั้ง Mac OS Windows OS นะครับแล้วก็จเป็นในส่วนของ a u t o c a d Mobile นะครับที่จะมีชุดเครื่องมือพื้นฐานต่างๆไม่ว่าเป็นการดูดู d r a i n นะครับการ Edit นะครับหรือการ Create ขึ้นมาใหม่การวาดขึ้นมาใหม่นะครับโดยสามารถที่จะโหลดนะครับจากตัว App Store หรือ Play Store นะครับรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะทําให้เราเน,นะครับสามารถเข้าถึงไฟล์ดอยิงของเราได้จากทุกที่ทุกเวลานะครับต่อมาก็เป็นตัว AutoCAD on web นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ต่างๆได้ Google Chrome Google Edge นะครับโดยลักษณะการใช้งานก็ให้เราเนี่ยทำการล็อกอินด้วยล็อกอินด้วยแอคเคา t ์ของเรานะครับที่ u r l w e b a u t o c a d c o m นะครับมีชุดเครื่องมือพื้นฐานต,ต่างๆให้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ฟูลเท่ากับตัว a u t o o a k ที่เป็น PC นะครับซึ่งในส่วนของออนเว็บและโมบายนะครับตรงนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถเข้าถึงกับไฟล์ drawing ของเรานะครับสามารถดูหรือว่าแก้ไขได้ทุกที่เลยนะครับตลอดระยะเวลาโอเคในส่วนของฟีเจอร์นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามา อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ่ารกาารรทงน collaboration ต่างๆนะครับก็คือการทิง้ง Markup นะครับจาก Auto Desk Doc นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้การทำพวกเครื่องหมายหรือการ comment ต่างๆที่อยู่บนไฟล์ PDF ใน Auto Desk Doc เนี่ยนะครับสามารถทิ้งนะครับการแสดงผลตรงนั้น,นไปที่โปรแกรม a u t o c a d โดยจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันแล้วก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงในเอนกสารหรือการ comment ต่างๆเนี่ยได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสไลด์นะครับของฟีเจอร์ตัวสิ n นนะครับจาก AutoDesk Doc นะครับสิ้มาร์คอัพอย่างนี้เรามีการเปิดไฟล์นะครับ PDF จากตัว AutoDesk Doc นะครับแล้วก็มีการมีการส่งมาร์คอัพนะครับไปที่บปคคกที่เราต้องการนะครับแล้วเขาจะมีแจ้งเตือนที่หน้าโปรแกรมนะครับให้ยิมพอร์ตมาร์คเข้ามาร์คอัพนะครับหรือว่าเข้าไปที่โปรแกรม ตรงนี้ก็จะมีการอมนพอร,ร์ตมาคคาเข้ามาเพิ่มเยิมนะครับโดยเขาก็จะเห็นในส่วนของในส่วนของเครื่องหมายต่างๆนะครับร่วงพาวต่างๆนะครับก็จะมาปรากฏอยู่บนโปรแกรมที่ที่ทางบุคคลที่เราแชร์ให้นะครับเพื่อใช้ในการแก้ไขพวกร้องยิ่งหรือว่าแบบต่างๆเริ่มีการเขียนขึ้นมาอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับก็เป็นในส่วนของ Activity i n s i g h t นะครับ อันนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นมาจากเวอร์ชันก่อนๆเหมือนกันนะครับก็ฟีเจอร์นี้ก็จะเป็นการติดตามพวกพฤติกรรมการใช้งานต่างๆของผู้ใช้นะครับก็คือจะคล้ายๆกับ Event l o g นะครับของตัว AutoCAD มากกว่านะครับก็จะแสดงข้อมูลเชิงลึกนะครับเกี่ยวกับการใช้งานการใช้คำสั่งต่างๆเครื่องมือที่เรามีการใช้บ่อยๆเช่นการ Copy ก,การโรเต e ต,ต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยระบบก็จะมีการแนะนำแมคร นะครับหรือว่าวิธีการปรับปรุงกระบวนการทํางานของเราเช่นการใช้เครื่องมือที่มีมประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเขาจะมีขอ,อการการทํางานของเราเนี่ยตามปกติแล้วก็แนะนําขึ้นมานะครับอ,อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับลักษณะาการใช้งานนะครับตัว Activity i n s i g h t นะครับ โดยฟีเจอร์ hmm. นะครับตัวนี้นะครับเมนูอยู่ที่เมนูวิวนะครับแล้วก็มาที่ตัว Activity i n s i นไทได้ hmm. เลยนะครับก็จะคล้ายๆกับ e v e n t Log ลนะครับเราสามารถที่จะดูได้ว่า,าประวัตินะครับของไฟล์เราเนี่ยนะครับของไฟล์ดอาิงนั้นๆเนี่ยเขามีการการดำเน,น,นินการนะครับทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับแล้วก็สามารถเปรียบเทียบในม์ชั่นก่อกได้นะครับ มันจะเป็นในส่วนของเทเลอร์ฟังชันนอร์ตี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้เครื่องมือต่างๆนะครับเพื่อปรับปรุงการทำงานของของออโตแคดของเราเนี่ยนะครับที่เราใช้งานอยู่ให้เหมาะสมกับการทำงานของเราเหมาะสมกับอุตสาหกรรมของเรานะครับช่วยให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนนี้เนี่ยอ,อย่างแรกเลยก็จะเป็นตัวออโตลิปนะครับจริงๆอ,อันนี้เนี่ยนะครับก็ ตัว a u t o l i s เองเนี่ยก็มีการปรับใช้ตั้งแต่เวอร์ชั่น2024นะครับที่เขามีการปรับให้ตัว AutoCAD LT ที่เป็น 2D เนี่ยสามารถใช้งาน a u t o l i s ได้แล้วนะครับโดย a u t o l i s ก็คือภาะาที่เขามีการเขียนนะครับที่ใช้ในการเขียนคลิปหรือว่าฟังก์ชันสําหรับสําหรับโปรแกรมนะครับหรือว่าฟังก์ชันต่างๆเพื่อช่วยเสริมการทํางานกับ AutoCAD ของเรา นะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยตัวออโต้ริบก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทํางานแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่น,นในการในโปรแกรมตัวออ t o c คดของเราเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับรงนี้ก็ถูกเพิ่มเข้ามาในออ t o c คด LT ในปัจจุบันจากแต่ก่อนเนี่ยก็จะหากต้องการจะใช้ตัวออโต้ i ิบนะครับต้องการจะโหลดมาแล้วก็ Import เข้าไปใช้งานแอดออนเข้าไปอาจจะต้องใช้งานที่เป็นตัว AutoCA d ที่เป็นตัวมาตรฐานของ B3D AutoCA d, d. Auto LT จะไม่ได้นะครับแต่ในปัจจุบันตั้งแต่วอร์ชั่น2024ัน้นไปนะครัขึ้นไปนะ ตัว LT ก็สามารถที่ใช้งานได้แล้วนะครับมีในส่วนของ uh, Auto Desk App Store นะครับตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงหรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับต่างๆที่ช่วยเสริมฟัง์กชันการทำงานของของตัวซอฟต์แวร์ของทาง Auto Desk นะครับอาจจะไม่ใช่แค่ Auto CAD อาจจะเป็นตัวซอฟต์แวร์อื่นนะครับไม่ว่าเป็นตัว Revit นะครับหรือว่า Inventor หรือว่า Fusion ต่างๆน,นะครับตรงนี้ก็สามารถ ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับและแอดออนเข้ามาในโปรแกรมกว่า1,000แอปนะครับจาก Autodesk App Store ได้นะครับผมแล้วก็ฟีเจอร์สุดท้ายนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาที่ถูกพัฒนาเข้ามานะครับคือ a RGS-based c i map นะครับหรือก็คือเพิ่มนะครับในส่วนของ ESRI นะครับ map ขึ้นมานะครับในในส่วนของการ Set ดโลเคชันต่งตางๆนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในใน t u t o c a d เวอร์ชั่น 2022นะครับในเวอร์ชันนั้นก็จากเวอร์ชันนั้นมาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเซนตโลเคชันเจอเวทีได้ก็คือเป็นการนำแมปนะครับเข้ามาใช้ในในตัว AutoCAD นะครับแต่ว่าในเวอร์ชั่นก่อนๆตั้งแต่2022ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นแมปของของบิงบ้างนะครับก็จะมีน้อยที่ให้เลือกใช้นะครับส่วนในเวอร์ชั่น2025นะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยมีการออพัฒน,นานะครับนำ e s r i นะครับ ตัวแมพของเยได้เนี่ยเพิ่มมาให้แต่ครับทั้งหมด5รูปแบบด้วยกันนะครับไม่เป็นตัว OpenStreetMap นะครับเป็นสตรีทเป็นไลเกดักเกรดนะครับให้เราเลือกใช้โดยตัวนี้นะครับก็ถูกแอดออนนะครับถูกอินพุตเข้ามาอยู่ใน AutoCAD ที่เป็นตัวมาตรฐานเวอร์ชัน2025ใน AutoCAD LT เวอร์ชัน2025ก็มีนะครับแล้วก็จะมีอยู่ใน AutoCAD Map 3D เหมือนกันนะครับ โอเคก่อนที่เราจะจบไปกับเซสชั่นนะครับในในในวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของทูลเซตเพิ่มเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่ใช้งานตัว AutoCA สทที่เป็น3 D อยู่นะครับที่เป็นตัวมาตรฐานนะครับตรงเนี้ยนะครับทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะเลือกใช้นะครับพวกชุดเครื่องมือต่างๆพวกทูลเซตต่างๆนะครับหรือคือพวกชุดเครื่องมือที่เป็นเฉพาะทางที่ออกแบบมาเพื่อแบบเพื่อรองรับการทํางานในแต่ละอุตสาหกรรมนะครับก็ ตัวทุนเช้ต,ต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทํางานในแต่และตัวอุกสาหกรรมมาให้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันที่ที่เพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่มความเหมาะสมนะครับหรือว่าความความต้องการในของงานนั้นๆนะครับแล้วก็ออบเจกต,ต์วัตถุต่างๆที่ถูกแอ d ด n ออนเพิ่มมาให้นะครับตามค่ามาตรฐานเลยอ,อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดเบื้องต้นนะครับสําหรับ ผู้ใช้งานที่ใช้งานนะครับตัวลายเส้นออโตแครที่เป็น 3D อยู่ในปัจจุบันนะครับผู้ใช้งานในส่วนนี้นะครับสามารถเลือกใช้ AutoCA d ที่เป็นทูลเซตนะครับที่เพิ่มเติมจาก AutoCA d ธรรมดานะครับหรือตัวมาตรฐานทั้งหมด7ชุดด้วยกันนะครับไม่ว่าเป็นตัว AutoCA d Mechanical นะครับชุดเครื่องมือออกแบบสำหรับงานเครื่องกลนะครับ a u t o c a d MEP นะครับเป็นเครื่องมือการออกแบบเฉพาะทางนะครับในงาน MEP หรือว่างานระบบท่อภายในอาคารนะครับระบบสุขาภิบาลระบบไฟฟ้าต่างๆ นะครับท่อปรับอากาศหรือเป็นงานแพมส์ดน,นะครับงานออกแบบเขียน p n i d นะครับเป็นงานตรงงานนะครับงานในส่วนของ Arch อาชี a r c h i t e c u r e ต่างๆนะครับก็จะมี AutoCAD Architecture นะครับมีในส่วนของ AutoCAD Electrical นะครับมีในส่วนของ Map 3D แล้วก็ Letter Design นะครับซึ่งใน7ชุดเครื่องมือเหล่านี้นะครับ ก็ผู้ใช้งานนะครับสามารถเลือกใช้งานหลอกนี้ได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่ใช้งานแล้วนในรูปแบบ autocad in p u t i n g speciality tool s e t หรือว,ว่าตัว 3DU ในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมโอเคกเ็สำหรับเซสชันในวันนี้นะครับก็ผมขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อันนี้มีท่านไหนต้องการจะสอบถามข้อมูลในส่วนไหนเพิ่มเติมไหมครับ โอเคในระหว่างนี้ผมขออนุญาตนะครับรบกวนนะครับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับทำแบบประเมินความพึงพอใจสำหรับเว็บิณาในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขออนุญาตฝากคอนแทคติดต่อนะครับในส่วนของเฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับเป็นแฟนเพจชื่อ Autodesk c ซ n นเนกนะครับแล้วก็สำหรับคอนแทคในเรื่องของการติดต่อต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นการในเรื่องของการซัพพอร์ตการสอบถามข้อมูลนะครับของตัวซอฟต์แวร์นะครับสอบถามเข้ามาได้ที่อีเมล autodesk m k t c l i n i c c o t h หรือว่า customer a s e s s c l i n i c c o t h ครับผมโอเคในระหว่างนี้หากท่านไหนต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนไหนนะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับอาแล้วก็ในส่วนของแบบประเมินความพึงพอใจนอกจากจะเป็น qr code แล้วนะครับจะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับส่งเป็นลิงก์นะครับสำหรับท่านที่ไม่สะดวกต้องการสแกนนะครับจะมีเป็นลิงก์ส่งทางช่องแชท ทางผู้เข้าร่วมสำมนัทุกท่านนะครับสามารถที่จะกดลิงก์ผ่านทางช่องแชทได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ขออนุญ,ญาตประกาศนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นสารอีกอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ <Okay S 1> โอเคนะคะก็ขออนุญาตโปรโมทนะคะอ่ขออนุญาตโปรโมทเนาะสำหรับออวีคหน้านะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะ นำไฟล์ a u t o c a คที่มีอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็มาทำ 3D นะคะวิกหน้าก็จะเป็นเวิร์กช็อปนะคะเดี๋ยวจะมีตัวไฟล์ Dataset เนี่ยให้ดาวน์โหลดนะคะแล้วก็ลองเล่นตามกันดูถ้าสำหรับท่านใดที่ตอนนี้ส่วนใหญ่ใช้ AutoCAD ใช่ไหมคะแล้วก็อยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วไอ้ตัว 3D เนี่ยมันเอามาใช้งานร่วมกันได้ยังไงบ้างนะคะสัปดาห์หน้าเนาะวันที่31นะคะวันศุกร์เหมือนกันช่วง10โมงครึ่งถึง11โมงครึ่งนะคะเราจะมาลองทำเวิร์กช็อปดูนะคะ เวิร์กช็อปทำอะไรบ้างนะคะก็การการก๊อปปี้เส้นนะคะแล้วก็มาใช้งานต่อบน Inventor 3D นะคะสําหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวตัวซอฟต์แวร์อ n เวนเตอนะคะเดี๋ยว จะจะมีทีมงานนะคะส่งเป็นลิงก์นะคะสำหรับลงทะเบียนแล้วก็เป็นลิงก์สำหรับดาวน์โหลดตัว trial version นะคะแล้วก็ลงทะเบียนติดตั้งตัว trial ไว้ก่อนก็นได้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะลองเล่นดูนะคะที่เขาบอกว่าขึ้น 3D มันยากนะคะจริงๆแล้วถ้าเรามี AutoCAD อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใช้งานต่อบ,บน Inventor ได้เลยนะคะแบบไม่ต้องมานั่งขึ้นโมเดลใหม่ด้วยนะคะเอาแค่ไฟล์เดิมเนี่ยมาใช้ได้เลยนะคะ,ะมีคำถามทางช่องแชทเนาะ ค่อ a u t แค a d for Windows on ARM ยังไม่มีครับตอนนี้จะลองรับแค่ในส่วนของ Windows แล้วก็ iOS ครับนี่นะคะสำหรับท่านใดที่มีความสนใจเนาะก็เดี๋ยวมีลิงก์ลงทะเบียนหรือว่าเราจะแครบหน้าจอน,นี้ไปก่อนก็ได้นะคะโอเคเดี๋ยวขออน,นุญาต วงหัวช่องยูทูบใช่ใช่ชาประชาันได้เลยแชร์สกรีนเนาะราบวิกหน้านะคะจะเป็นการเวิร์กช็อปนะคะก็คือเราเอาอาจจะเอาไฟล์เอาทุกขั้นเดี๋ยวมีตัวอย่างให้นะคะแล้วก็ เราจะมาทำโมเดลชิ้นนี้แหละนะคะโดยการเอาไฟล์ AutoCAD เนี่ยมาขึ้นทำงานต่อบน Inventor er. ถ้าใครอยากลองเวิร์กช็อปไปพร้อมกันนะคะเดี๋ยวจะส่งลิงก์ตัว Trial Version เนี่ยไปให้สำหรับท่านที่ลงทะเบียนมานะคะส่วนช่อง YouTube นะคะตอนนี้ของของทางซินเนกเองนะคะก็จะมีช่อง YouTube ที่เป็น s y n เ c Tech Care นะคะ สำหรับใครที่ติดปัญหาเรื่องการใช้งานติดตั้งโปรแกรมนะ,ะเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตตัว YouTube channel ให้นะคะอันนี้ที่ลงไปล่าสุดจะเป็นการเพิ่ม user นะคะเข้ามาใช้งานเพ,เพิ่มสิทธิ์การใช้งานซอฟแวร์เนี่ยด้วย t u t o s k a c c o u n t นะคะอันนี้ก็จะเป็นทาง IT Admin หรือว่าทีมงานที่ เป็นคนได้สิทธิ์ในการแอดสไต์สิทธิ์นะคะให้กับยูเซอร์ใช้งานเนาะก็สามารถเข้าไปดูได้เดี๋ยวจะมีอีก2 3สคลิปนะอัพตามมาส่วนเว็บินาย้อนหลังวันนี้นะคะก็จะมีลงในช่องนี้เหมือนกันเนาะของเร้าที่แล้วนะคะไทยไม่ไดไไ้ไม่ได้เข้าก็สามารถไปรับชมย้อนหลังได้นะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็น Auto ออโต้เ s สซิเนกเลยนะคะก็จะเป็นช่องสำหรับแชร์ในส่วนของการทำงานทริปทริคนะคะ อ่าหรือว่า,าข้อมูลเกี่ยวกับ u u t o e s s นะคะเป็นหลักนะคะแล้วก็ช่อง YouTube เมื่อสักพู่นี้นะคะอันนี้เนาะอ u t o เด s k c i n อนะคะอันนี้ก็จะมาอัปเดตท,ทั้งเว็บบินานะคะหรือว่าตัวที่เรามีการรับชมย้อนหลังก็จะมาอัปเดตในนี้นะโอเคเนาะ <Okay. S 1> okay.